มาถึงแล้ว หนูนาริน ของมาถึงแล้วจ้า มีอะไรบ้าง ดูสิ ดูสิ
เพิ่นเอาไปถวาย เพิ่นเอาไปตายาย มันก็งามๆ
เออ เงาะจากสุราษฎร์มาถึงแล้วจ้า ว้าว รังใหญ่มากค่ะทุกคน ป๊าด อะไรเนี่ย ป๊าด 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 ทุกคน เงาะ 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 ว้าว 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 ขอบคุณปลายทาง เอ้ย ไม่ใช่ ขอบคุณต้นทางสิ ว้าว สวยงามมากค่ะ ขอบคุณคนส่งนะคะ ขอบคุณมากมายเลย
น้ำหนักคักแท้เนาะ
ว้าด งามมาก งามมาก
หมด หมด หมด
สวยงามมาก เที่ยวนี้โอเคเลย สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหนูนาริน ขอบคุณน้อยมั่นคงนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ นะจ๊ะ นี่ เงาะมาถึงแล้วค่ะ เงาะมาถึงแล้วค่ะ เงาะ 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 ยายเงาะ เออ ยายบอกว่าเอามาลองดูสิ เงาะ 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า